สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 4PLAY-GAME ครับ และนี่เป็นเรียกว่าเป็น part ที่ 2 ดีกว่านะครับ ในการประกอบคอมในปี 2022 เครื่องผมเองนะครับ ใครที่ต้องการจะประกอบเครื่องแล้วก็แบบอยากดูแบบละเอียดตั้งแต่ EP 1 ผมไปแนะนำไปดูก่อนนะครับ จะได้รู้ว่าผมเลือกชิ้นนี้เพราะอะไร แล้วก็จะได้ประกอบคอมเองได้ด้วยนะครับ ผมอธิบายไว้ละเอียดมากทุกชิ้น ชิ้นนี้เลือกแบบไหนเพราะอะไรนะครับ คลิปนี้ไม่เป็นเสียเวลาคุณผู้ชมมาถึงเวลาสำคัญจริงๆแล้ว นั่นก็คือเครื่องผมเอง สิ่งที่ผมจะบอกคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ย้ำอีกครั้ง ผมจะเลือกอุปกรณ์ที่มีราคาค่อนข้างถูกมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ตามเว็บไซต์หรือร้านน่าเชื่อถือ ซึ่งที่ผมเลือกมาในวันนี้ก็มี Advice JIB นะครับ Computer and More Banana IT City Head Daddy นะครับ ประมาณนั้น ใครมีเว็บไหนน่าเชื่อถือ รวมไปถึงคุณอาจจะมีส่วนลดในเว็บนั้นๆ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลย คุณรู้จักยูทูบเบอร์คนไหนที่เขามีส่วนลด เอามาเม้นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อรวบรวมให้กับคุณผู้ชมท่านอื่นๆที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ และถ้าผมเห็นแล้วว่าโค้ดส่วนลดของท่าน เว็บของท่าน น่าเชื่อถือ โค้ดใช้งานได้จริง ผมจะไปกดไลค์ให้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมท่านอื่นจะเข้ามาแล้วเห็นได้ว่าเว็บนี้เราก็ชอบว่ะ แต่ไม่เคยรู้เลยว่ามันมีส่วนลดแบบนี้ด้วย เอาไปใช้ดีกว่า และโคการันตีจากผมแล้วด้วย อะไรแบบนี้ก็โอเคนะ เอาล่ะ มาสรุปกันดีกว่าสำหรับอุปกรณ์เครื่องคอมพิวเตอร์ใหม่ของผมเอง ได้สินค้าอะไรจากเว็บไหนบ้าง มาทวนกันอีกครั้งหนึ่งครับ เริ่มจาก CPU ผมได้จาก Computer and More i9 3900K ในราคา 1,990 บาทนะครับ แล้วอะไรต่อครับ เมนบอร์ดเหมือนผมจะได้จากเว็บ J นะครับ IB เว็บเมนบอร์ดตัวนี้เนาะ 13,700 นะครับ JIB ผมยังไม่มีโค้ดส่วนลดเลยอะใครรู้ช่วยเม้นอีกทีนะครับ ขอบคุณมาก ๆ เลย ต่อมา RAM นะครับ RAM แล้วก็ชุดระบายความร้อนด้วยน้ำ ผมได้จากตัวเว็บ Advice นะครับ ตรงนี้รวมโค้ดส่วนลดแล้วนะครับ ราคาดีมาก ๆ เลย การ์ดจอใช้ของเดิม RTX 3090 เคยรีวิวไปแล้ว Power Supply ใช้ของเดิมนะครับ เคสมีอยู่แล้วเป็น Full Tower ผมก็เคยรีวิวเข้าไปนะครับ อะไรที่ผมเคยรีวิวไปแล้วทั้งหมด ย้ำอีกครั้งว่าผมจะแนบลิงก์ใต้คลิปนี้ไว้หมดเลยนะครับ เป็นตัวประกอบนะครับ พอมาถึงตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมบอก เอ๊ะ ก็ครบแล้วนี่ครับลุง สั่งเลยแล้วก็เดี๋ยวรอประกอบกัน ใจเย็นใจเย็น จริงๆขาดอยู่อีกหนึ่งอย่างคุณผู้ชมครับ ตัว M.2 SD ผมตั้งใจแล้วว่าผมจะซื้ออีกหนึ่งตัวนะครับ และในเว็บทั้งหมดที่ผมมาตรงนี้เนี่ย ผมเลือกเป็น 2 ค่ายที่ผมเลือกไว้ในใจนะครับ อันนี้ผมสรุปข้อมูลเลยแล้วกัน มันจะมีเลือกระหว่าง WD Black นะครับ เป็น SN 850 นั่นคือตัวเลือกที่ 1 และตัวที่ 2 ก็คือ Samsung Evo ตัว 980 Pro มั้งนะครับ และ 2 ตัวนี้เนี่ยผมเลือกอะไร ผมสรุปเลยคุณผู้ชม ผมไปดูรายรีวิวแล้วจริง ๆ มันสเปคมันใกล้กันสุดๆเลย ผมย้ำแค่นี้ใกล้กันสุดๆเลย ถ้าคุณผู้ชมไม่มีปัญหาเรื่องแบรนด์นะ ให้เลือกเหมือนผมก็ได้ คือเลือกเรื่องราคาเหมือนกัน ปกติแล้วอ่ะ Samsung แพงกว่า SN 850 พอไปไปมามา กลายเป็นว่า Samsung 980 Pro ถูกกว่าด้วยร้านตัวแทนจำหน่ายร้านหนึ่งครับ นี่เลยคุณผู้ชมจำได้ไหมเดว่าที่ผมเคยรีวิวไปนั่นแหละการ์ดจอนั่นแหละที่ผมซื้อมาราคาดีนั่นแหละ คราวนี้เขากลับมาทำราคาตัว Samsung 980 Pro อันนี้คือผมสรุปให้เลยนะ ณ ตอนนี้วันที่ผมรีวิวเนี่ยผมไม่รู้เขาทำราคายังไงอีกแล้ว ราคาโคตรดี ผมเช็คประกันอะไรมาแล้ว ประกันก็ 5 ปีเต็มด้วยคุณผู้ชม เหมือนร้านใหญ่ ๆ เลย ผมสรุปเลย ถ้าเป็น Samsung 980 Pro ไม่มีร้านไหนทำราคาสู้เขาได้เลย ส่วนเหตุผลที่เขาทำราคาดีขนาดนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แล้วผมก็เคยซื้อการ์ดจอเขามาใช้แล้ว ตอนนี้จนถึงณวันนี้ ผมก็ยังใช้ได้ดีมาก ๆ อยู่เลย ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ
Okay.
จากที่ผมจะเลือก WD SN 850 สุดท้ายกลายเป็นว่ามาจบที่ Samsung 980 Pro แทนนะครับ นี่คุณผู้ชมดูให้ดูเลยนะ 500 กิก 2,980 โคตรถูก ผมใช้คำนี้เลยราคาโคตรดี 2,980 หรือถ้าใครที่ต้องการใช้1เทราไบต์ 4,980 5,000 มีทอนอ่ะ1เทราไบต์ 980 Pro ด้วยนะ ผมย้ำนะครับ ตระกูลของ Samsung เนี่ย รุ่นที่มี Pro กับไม่มี Pro ต่างกันนะครับ สเปคตรงนี้เผื่อใครที่ดู SSD ของ Samsung อยู่นะครับ นั่นแหละครับ คือสเปคคอมทั้งหมดของผมที่ผมจัดในวันนี้ ใช้จริงแรงขนาดไหน เดี๋ยวรู้กันครับ ผมเลื่อนอุปกรณ์เข้าฉากนิดหนึ่งคุณผู้ชม <laughs> นี่เลย นี่เลยคุณผู้ชม เยอะมาก ขออนุญาตนะครับ นี่ หมดนี้เลยนะครับ ผมย้ำว่าหมดนี้เลยจริงๆนะครับ อุปกรณ์มาถึงน่าจะครบหมดแล้วนะครับ ของผมเนี่ย ก็จะมา unbox ไปพร้อมกันอีกนะ ชมกันไปยาวๆเป็นแบบสนุกสนุกสบายๆแล้วกันเหมือน Maple The Series ตอนนั้นนะครับ ก็ นี่เลย ก็สรุปว่าผมสั่งจาก 3 ร้านนะครับ ก็คือมี JIB มี Advice และก็มีจากทาง Deva แต่คราวนี้เราจะมา unbox กันด้วย แล้วก็จะมีบอกด้วยนะว่าคราวนี้ unbox แล้วเราต้องเก็บอะไรไว้บ้าง จะต้องทำยังไงบ้างของแต่ละชิ้นของแต่ละร้าน รวมไปถึงมาดูแพ็กเกจที่เขาส่งมาแต่ละร้านเลย นะครับ พร้อมแล้วไปเลยครับ เริ่มจากดูภายนอกก่อนนะคุณผู้ชมเห็นเนี่ย ถ้าเอาแบบผิวเผินก่อน ตัวกล่องบางคนก็แบบบางคนก็ซีเรียสบางคนก็ไม่ซีเรียสอันนี้แล้วแต่บุคคลนะครับ ถ้าถามผมนะ กล่อง JIB อ่ะ สวย กล่องของทางAdvice ก็เป็นกล่องปกติของทาง Deva ก็เป็นกล่องปกตินะครับ แต่กล่องของทาง JIB อ่ะถ้าดูดีๆกล่องสวยนะ เนี่ย อันเนี้ย เนี่ยแพ็กเกจเขาเป็นกล่องเป็นเหมือนกับ เขาเล่นเป็นคล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรนะ ผมจะใช้คำว่าอะไรดี เป็นคล้ายๆให้มี feel รู้สึกเหมือนกับเป็นตู้คอนเทนเนอร์ผมไม่รู้ไม่แน่ใจว่าจริงๆเขาจะสื่ออะไรนะ แต่ความรู้สึกของผมนะครับ กล่องเขาเป็นเหมือนกับคอนเทนเนอร์เนาะ ก็จะมีอุปกรณ์ด้านในที่ผมสั่งไป อ่ะเรามาเริ่ม unbox กันเลย เริ่มจากกล่องเล็กแล้วก็ไปกล่องใหญ่ดีกว่าเนาะ สิ่งหนึ่งผมแนะนำว่ายังต้องควรทำอยู่นะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มกรีดครั้งแรกเนี่ย บางคนไม่มีขาตั้งกล้องเหมือนผมตรงนี้เข้าใจมันลำบากนะครับ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ พยายามนะครับ เอามือถือของคุณผู้ชมเนี่ย อัดวิดีโอนะครับ อัดวิดีโอก่อนแกะทุกครั้ง วิธีการอัดวิดีโอก็คือเราอัดวิดีโอตั้งไว้ แล้วก็ให้ดูภาพรวมโดยกล่องก่อน เขาจะได้เห็นว่าตอนที่ถึงมือเรากล่องมันเป็นยังไง นะครับ ให้เห็นรอบๆด้าน แล้วเราก็ ลงมือกรีดนะครับ แกะยังไงก็ได้แล้วแต่เราเลยนะครับเนี่ยแกะแล้วแต่เราเลย แล้วเราก็เช็คว่าของที่อยู่ในกล่องนะครับ เรียบร้อยดีหรือเปล่านะครับ ในกรณีของทางเดว่าเนี่ยผมสั่งทิชชู่สกอตเอ็กซ์ตร้าไปหนึ่งซองทุย <laughs> ไม่ใช่แล้วตรงนี้ก่อนเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเรากลับมาเล่นมุก <laughs> พูดตรงเลยแต่กลับมาเล่นมุกอีกทีนึงนะครับ นี่ครับของทางเดว่าใน episode ที่ 1 ผมได้บอกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนั่นก็คือสั่ง SSD นะครับของ Samsung 980 Pro ไปตัวนี้ 512 กิกเนาะโอเคคร่าวๆนะแล้วเราก็ต้องแกะให้เขาดูครับว่าของด้านในคือเรียบร้อยดีหรือเปล่านะครับเอาจริงๆนะเท่าที่เห็นตอนนี้ไม่มีปัญหาหรอกนะครับเนี่ย ตัวกล่องอะไรปกติดีนี่มาแล้วครับอุปกรณ์ชิ้นแรก SD 980 Pro ถึงมือผมเรียบร้อยแล้วครับ นะครับอันนี้ก็จริงๆไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วแหละนะครับเพราะว่าไม่มีอุปกรณ์แตกหักเสียหายอะไรใดๆทั้งสิ้นถ้าใช้แล้วมีปัญหาเดี๋ยวก็เคลมกรณีถัดไปอันนี้คือในส่วนของการแกะกล่องอุปกรณ์ครบถ้วนเรียบร้อยนะครับ ไอเรื่องไอตรงเนี้ยอยากจะบอกคุณผู้ชมนิดนึงครับว่า ไอการแกะกล่องเนี่ยเหมือนที่บอกตอนแรกสุดกล่องที่เราประทับใจสุดเป็นทาง JIB ใช่ไหมครับตัวกล่องนะกล่องของ JIB เนี่ยสวยสุดเลยแต่ตอน unbox อันนี้ผมบอกตั้งแต่ตอนแรกแล้วกันตอน unbox กล่องแล้วพูดถึง ความลุ้นที่สุด ผมลุ้นกับทางเดว่ามากสุด เพราะว่าเดว่าเนี่ยตั้งแต่ผมรีวิวการ์ดจอแล้วเขาจะแถมอะไรมาด้วยแล้วแต่คุณจะต้องลุ้นนะแต่ส่วนใหญ่ signature ของเขาอ่ะก็คือลูกอมฮอนนะครับ ไอ้ครั้งนี้ผมก็ลุ้นเหมือนกันเพราะว่าครั้งที่แล้วผมสั่งการ์ดจอไงมันค่อนข้างที่จะหลายหมื่นบาทเลยนะครับ 60,000 มั้งถ้าจะไม่ผิดนะ 65,000 ประมาณนั้น อันนั้นผมคิดว่าน่าจะต้องแถมอยู่แล้ว แต่ครั้งนี้ผมว่าเอ๊ะสั่ง SSD ตัวหนึ่งประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับประมาณ 2,000 ปลายๆอย่างเงี้ยจะแถมไม่น่าลุ้นจังเลยสุดท้าย <laughs> เขาแถม สุดท้ายเขาก็แถมจริงๆนะครับก็ยังได้ลูกอมฮอนแล้วก็บวกกับทิชชู่อีกหนึ่งแผงเอ๊ะแต่รอบที่แล้วอ่ะผมไม่ได้ทิชชู่อ่ะดีว่าส่งใหม่ได้ปะส่งใหม่ได้ไหมครับขอทิชชู่ชดเชยจาก RTX 3090 ครั้งที่แล้วไป1ตัวได้ปะ <laughs> พูดเล่นนะครับเนี่ยก็เป็นกิมมิคของทางเดว่าอีกแล้วนะครับอันนี้ก็ยังยืนยันอยู่ว่ายังได้อยู่นะผมลูกอมฮอนนะครับ กล่องที่2เรียงจากวันที่ผมบอกกล่องเล็กไปกล่องใหญ่เนอะ กล่องที่2ก็ต้องเป็นทาง Advice นะครับเหมือนเดิม เราก็ ทุกครั้งที่เราแกะกล่องเจ้าไหนเราก็อัดวิดีโอไว้นะครับ ต่อให้เป็น Advice เป็น JIB ก็ควรอัดวิดีโอไว้นะครับ มีปัญหา อุปกรณ์ตอนที่เรา unbox อะไรเงี้ยเขาจะได้เคลมให้เราได้เป็นหลักฐานยืนยันให้ตัวเราเองนั่นแหละนะครับ จริงๆพวกเนี้ยของร้านใหญ่ๆอ่ะร้านเราเคลมอ่ะเขาไม่มีปัญหาอะไรหรอกเอาผมพูดตรงแล้วกัน ถ้าเป็นร้านใหญ่ๆร้านที่มีชื่อเสียงเนี้ย เราไปเคลมอ่ะเขาไม่ค่อยมีปัญหาหรอกแต่ว่าแค่อัดวิดีโอให้เขาไว้หน่อยเป็นหลักฐานนิดนึงว่าอุปกรณ์เขาเสียหายจริงๆจากตอนที่เขาขนส่งอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ตรงนี้ผมชอบแอดไว้มาก การ ที่ใส่พวกกันกระแทกใส่พวก เนี่ยใส่พวกกันกระแทกใส่ให้ในกล่องมันแน่นอ่ะ เพื่อป้องกันการเสียหายของอุปกรณ์เนี่ยแอดไว้เนี่ยตรงเนี้ยผมสั่งบ่อยแล้วก็จะรู้เลยว่าเขาจัดเต็มจริงๆนะครับ นี่ ตัวกันกระแทกนะครับ นี่มาแล้ว RAM DDR5 นะครับ บัส 7,200 ของ T-Force สีขาวนะครับ อันนี้เป็นโมดูลละ 16 กิกคูณ 2 ก็เป็น 32 กิกนะครับ 2 แถวนั่นแหละนะครับ แถวละ 16 กิกเรียกกันง่ายๆ ประมาณนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนาะ เป็นไง ชุดน้ำ ROG 3 ตอน ก็ โอเคนะ เฮ้ย กล่องสวยว่ะ กล่องสวยกว่าที่คิดนะ กล่องสวยอ่ะ เฮ้ยผมตอนแรกผมก็คิดว่ามันแบบกล่องเรียบๆอะไรอย่างเงี้ย กล่องสวยว่ะ โคตรสวยเลย ชอบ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  อุ้ยขอแกะก่อนได้ปะงั้นตอนแรกว่าจะข้ามไปแกะกล่อง JIB แล้ว งั้นขอแวะแป๊บนึงนะ แล้วมาแกะตัวดูชุดน้ำเลยแล้วกัน กล่องว้าว ว้าว ประทับใจเสมอเลยว่ะ พัสดุเขาเรียกว่าอุปกรณ์ของ ROG ทุกตัวที่ผมเคยรีวิวโน้ตบุ๊กจอของผมเอง 49 นิ้ว มาเป็นชุดน้ำอีก โอ้โห แบบ แพ็กเกจ ยกนิ้วโป้งให้เลยนะครับ เยี่ยมจริงๆ แพ็กเกจ ROG ยังประทับใจอยู่เสมอนะตรงนี้นะครับ โอ้โห พัดลมโอ้ย เดี๋ยวพัดลมนะครับ ก็ครบ ตัวหม้อน้ำอะไรก็ครบ ตรงนี้ ไม่มีเสียหายหรือชำรุดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัว หน้าสัมผัส กับ CPU โอเค ประมาณนี้ สวยงามครับ กล่องสุดท้ายครับของทาง JIB ตัวกล่องดูดีสุดนะครับ มาดูกันเลย โอเคครับ มา ปึ๊บอุ้ย โอ้ JAB ก็ใช้ย่อยนะรอบนี้ ตอนแรกผมก็รู้อยู่แล้วว่ากล่องของกล่องใน JAB รอบนี้กล่องใหญ่ ถ้าเทียบกับอุปกรณ์ที่อยู่ข้างใน ผมก็คิดว่า เขาจะยัดพวกกันกระแทกมาเยอะขนาดไหนโอ้จัดเต็มเหมือนกันเนี่ย <laughs> คุณผู้ชมดูตัวกันกระแทกโอ้โหเป็นก้อนเลยอะเนี่ยฮะดีครับดีอันนี้คือดีนะยิ่งยัดเท่าไหร่ยิ่งดีครับ น่าจะแพงที่สุดในคอมผมแล้วแหละถ้าไม่รวมการ์ดจอนะ เรียกว่าถ้ารวมการ์ดจอก็ลองอันดับ2แต่ว่า ถ้าไม่รวมการ์ดจอที่เคยซื้อไปแล้วในรอบนี้สั่งรอบนี้เนี่ยน่าจะแพงที่สุดแล้วครับตัวนี้แหละ เฮ้ยคุณผู้ชม ไม่เคยใช้ตัวแรงขนาดนี้มาก่อนเลย ไอตัวที่อยู่ตรงนู้นเนี่ยเดี๋ยวผมหมุนกล้องไปให้ดูนะเอาดูตรงนี้ก่อน i9-13900K นะครับ เฮ้ยตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นว่ะ โอ้ เมนบอร์ดของเรากันสักเล็กน้อย มาแล้วนะครับ โอเคเลย เดี๋ยวสำหรับ episode นี้เนี่ยผมขอจบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ episode ต่อไปเดี๋ยวเรามาประกอบคอมกันแบบจัดเต็มเลยถ้าผมกลัวว่าเอา episode นี้ไปรวมกับประกอบคอมด้วยเนี่ยมันจะยาวนะครับยาวมากๆเดี๋ยว episode หน้าเรามาประกอบคอมกันนะครับ สำหรับ episode นี้อย่าลืมนะครับ หากคุณชื่นชอบคลิปนี้หรือว่าซีรีส์ในการประกอบคอมของผมที่เป็นแบบ real ๆประกอบคอมไปพร้อมๆกันในปี 2022 นี้เนี่ยฝากคุณผู้ชมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำ episode ต่อไปออกมาอีกนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ นี่ คอมตัวเก่าของผมครับกำลังเตรียม backup ข้อมูลแล้วก็ทำพวกโหลด benchmark